สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งใหญ่หลังจากนี้ที่ลูฟี่และก็ท่านอิมพวกเขาทั้งคู่นั้นจะได้ต่อสู้กันและท่านอิมเนี่ยเขานั้นก็น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นบอสอย่างเรื่องวันพีช เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็ท่านอิมมันก็น่าจะได้เกิดขึ้นและการต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่มันสมน้ำสมเนื้อเพราะในตอนนี้ความสามารถของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นก็ได้มีการเปิดเผยมาพอสมควร ส่วนท่านอิมล่าสุดนั้นก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าเขามีความสามารถในการขยายร่างใหญ่และปากของเขาเนี่ยก็สามารถกลืนกินพลังไฟของซาโบเข้าไปได้ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกหนึ่งพลังนั่นคือพลังลูกศรสีดำที่ในตอนนี้นี่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าพลังนั้นแท้จริงแล้วมันจะเป็นพลังของท่านอิมหรือห้าผู้เฒ่ากันแน่นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนที่พลังลูกศรสีดำนั้นพุ่งเข้ามาเนี่ยในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าพลังนั้นมันคือพลังของใครกันแน่เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะว่าลูกศรสีดำมันจะเป็นความสามารถหรือว่าพลังของท่านอิมหรือไม่ แต่ว่าอย่างน้อยในตอนนี้การที่ท่านอิมไม่สามารถขยายร่างใหญ่เนี่ยมันก็ทำให้น่าคิดและก็น่าสนใจนะว่าในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันจะเป็นศึกการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างปีศาจยักษ์กับลูฟี่ร่างยักษ์ที่พวกเขานั้นจะได้ต่อสู้กันหรือไม่ เพราะว่าการที่ท่านอิมไม่สามารถขยายร่างยักษ์นั่นก็หมายความว่าความสามารถพื้นฐานของท่านอิมอย่างน้อยมันก็จะเป็นความสามารถที่เขานั้นตัวใหญ่ซึ่งลูฟี่ตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเขาเนี่ยก็จะมีร่างกายที่มันเป็นยางเพราะฉะนั้นลูฟี่เขานั้นก็จะมีท่าเกียร์สามเกียร์สี่และก็อีกหลายท่าที่เขานั้นสามารถขยายแขนขาในการต่อสู้ได้ใช่ไหมฮะ เพราะว่ายังไงซะร่างกายของลูฟี่นั่นก็เป็นยางเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็สามารถขยายหมัดต่อสู้ท่านอิมในร่างยักษ์ได้อยู่ดีแต่ว่าถ้าเกิดความสามารถท่านอิมมันกลับเป็นความสามารถที่เขานั้นขยายร่างใหญ่จนมันใหญ่ขนาดที่ว่าร่างกายของท่านอิมเนี่ยมันมีความใหญ่เทียบเท่าคนยักษ์มีความใหญ่เทียบเท่าออนเลยแม้กระทั่งท่านอิมเนี่ยจะมีร่างกายที่ใหญ่โตเหมือนกับเงาที่ฟอร์เรียนไทแองเกิลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าต่อให้ลูฟี่นั้นใช้ร่างเกียร์สามเกียร์สี่คองกันเลยแม้กระทั่งร่างเกียร์ห้าเนี่ยลูฟี่นั้นคงจะไม่ได้มีหมัดที่มันใหญ่และขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูให้ดีลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าร่างเกียร์ห้าของลูฟี่มันคือร่างที่เขานั้นสามารถใช้พลังเกียร์สามเกียร์สี่ในตอนที่เขานั้นใช้ร่างเกียร์ห้าเป็นแค่ร่างเดียวได้เพราะเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างร่างกายได้อย่างอิสระสามารถเปลี่ยนพื้นที่ได้รอบไปกลายเป็นยานแล้วก็ลูฟี่ในตอนที่เขานั้นต่อสู้กับไคโดในร่างมังกรยักษ์เขานั้นจับไคโดในร่างมังกรนั้นมากระโดดเป็นเชือกเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งในตอนที่ลูฟี่นั้นใช้หมัดยักษ์หรือว่าร่างยักษ์ต่อยไคโดแล้วก็ต่อสู้ไคโดแล้วก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นลูฟี่นั้นสามารถขยายหมัดหรือว่าขยายตัวให้มันใหญ่ขึ้นจนเขานั้นมีร่างกายที่มันใหญ่โตเหมือนกับคนยักษ์ซึ่งนั่นก็มาจากความสามารถของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถของร่างกายที่มันเป็นยางที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าร่างเกียร์ห้าลูฟี่เนี่ยมันอาจจะทำให้เขานั้นสามารถกลายร่างยักษ์จนมาทำให้ลูฟี่นั้นมีร่างกายใหญ่โตถ้าเทียบกับร่างจริงของท่านอิมก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์โอดะปูร่างกายของลูฟี่ให้มันเป็นยางและขยายตัวได้เนี่ยหนึ่งในเหตุผลที่ลูฟี่นั้นมีพลังแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านอิมที่ลูฟี่นั้นต้องต่อสู้ด้วยในอนาคตเขานั้นมีร่างกายที่มันใหญ่โตที่เป็นร่างจริงของเขานั่นเองนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวในการต่อสู้ในครั้งนี้นี่ก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าลูฟี่ในตอนนั้นนอกจากที่เขานั้นจะต้องต่อสู้กับท่านอิมที่มันมีร่างกายที่ใหญ่โตเนี่ยเขานั้นอาจจะต้องเจอความสามารถของท่านอิมที่ว่ากันว่าท่านอิมนั้นเป็นอมตะแล้วก็อยู่มาตลอดแปดร้อยปีมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันน่าคิดนะว่าความเป็นอมตะของท่านอิมมันจะเป็นปัญหาในการต่อสู้กับลูฟี่ในครั้งนั้นหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าความเป็นอมตะในเรื่องวันพีซมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนนะว่ามันจะเป็นพลังแบบไหน จะเป็นพลังอมตะที่ฆ่าไม่ตายเป็นพลังอมตะที่ไม่แก่ตายแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังสามารถโดนฆ่าตายได้เลยว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นการหยุดอายุขัยเอาไว้เพื่อไม่ให้ตายนะฮะหรือว่ามีร่างกายที่ไม่สามารถตายได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการที่มีพลังแบบนั้นมันก็ต้องมีจุดอ่อนที่มันทำให้ลูฟี่ที่เป็นตัวเอกนั้นสามารถเอาชนะได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็แน่นอนนะว่าการที่ในตอนนี้ลูฟี่นั้นมีความสามารถในนิกาที่มันเป็นความสามารถของผลปีศาจในตำนานเทพดวงอาทิตย์ความสามารถในตำนานของลูฟี่นั้นก็น่าจะเป็นความสามารถนะฮะที่มันทำให้เขานั้นสามารถเอาชนะท่านอิมได้เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยความสามารถนิกาของเขานั้นก็ยังเปิดเผยออกมาไม่หมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้นนอกจากที่เราจะได้เห็นลูฟี่และก็ท่านอิมที่ใช้ร่างใหญ่ยักษ์ปะทะกันแล้วในตอนนั้นนะฮะเราก็จะได้เห็นว่าพลังอมตะกับพลังเทพดวงอาทิตย์นิกาที่มันเป็นความสามารถในตำนานปะทะท่านอิมในตอนนั้นการต่อสู้นั้นมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าก็อย่าลืมว่าในตอนนี้ท่านอิมเนี่ยเปิดเผยมาเพียงแค่ว่าเขานั้นมีร่างกายที่มันใหญ่โตเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันว่าความสามารถท่านอิมเนี่ยเขานั้นจะมีพลังอะไรที่มันซ่อนไว้อยู่กันแน่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะ โอเคแล้วเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ